Pig
พริกแปลว่า
หมูในภาษาอังกฤษ
อืมโอ้
เว้ย
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องฮักเด้ออีสานวันนี้เราจะจะมากินหมูกระทะนะคะมากับสองพ่อลูก
อืม นะ
นาเดิมเติมดังแบบแบบแล้วพี่น้อง อาหารจีน
กันกับแบบเออเออมาแซ่บๆกันครับผม นี่แหละเนื้อย่าง
กินแบบว่าใจเย็นๆเด้อพี่น้องเพราะว่า
อืมใจเย็น
ไม่เบิดล่ะ
<laughs> ไม่หมดละพี่น้องเลย
อุ้ยบ่เผ็ด
น้องมันไม่ใส่ซอสบ่ได้
เผ็ด
อืม เนาะ
ผู้ใดอะผู้ใดบอก
อืม
บ่มี คนในครอบครัวกับหอดบ่มี
<laughs>
พุ่นอยู่คุมหัน
ครับ
โอ้สแปบสาเนาะรสมะนาว
อืม มาพี่น้องมา อืม นี่ของหนู
ยัง บ่บ่บ่
อย่างน้อยเออดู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 
ซอสหยัง
อืม
ทาแยมสตรอเบอรี่เดี๋ยวน้องมันจะทาแยมแล้วก็จะฉีดน้ำ
หนามันลงทางเลย
พะดะพะดะอู้
ลงแล้วลงแล้วเหลืออีกฝั่งหนึ่ง ติดทาน เอาเลย
คนอย่างน้องไม่ก็ใส่ตะเกียบเป็นอยู่เด้อ
แซ่บพี่น้อง กินไปได้กับแซ่บบันนั้น
อันนี้หมูบ่เป็นสูตรเด้อพี่น้อง เฮ็ดเองเด้อแม่น้องไม่แซ่
เออแมนแมนแมน
บแซ่บบ่มีผิดหวังน้องไม่เลยเพราะเพราะฉะนั้นก็งดดราม่าเด้ออู้ยแซ่บแห้งน้องไม่กินมือมือหนึ่งน้องไม่กินไปสี่ กินไปสี่ขาบ
อืม โอ้
แล้วก็ผ่านมาอีกมือหนึ่งน้องไม่กินไปหาขาบ พุ่นน่ะ โอ้มันแซ่บแห้งเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ อันนี้ของขานไหมแฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องทาซอสไป
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกินก่อนกิน
ปึ้ง
กู
<laughs> มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันนะครับเด้อนะครับ
สมเอ้ยสม
อืม แต่เกียบบ่มีเมื่อบ้านมีคู่หนึ่งครับก็เลยให้น้องวันใหม่ บ่ได้ซื้อไป หมด
ตะเกียบเสียไปใส่เบิด มือหนึ่ง
ถ้าฮ้อน ถ้าฮ้อนก็ยับออกมาเด้อน้องวันใหม่ฮ้อนบ่
นั่ง มือมือหนึ่งหน่อไม้กินนั่งหมูที่อืม
แสดงว่ามันหมูบ่มีเลยนี่
เอ่อที่
มันบ่
แม่หน่อไม้เฮ็ดให้นี่
เฮ็ดอะไรล่ะฮะ
แล้วก็หาตะเกียบบ่เจอสักคู่เลย เอ้ ซอสมะเขือเทศ ออกเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
โอ้ใส่ซอสจิ้ม ที่จริงหน่อไม้ตักได้
ใส่สูตรแบบห่อเลย
โอ้บ่ค่ะ ขาดตะเกียบ
สมทรง
เนื้อหมูบด เนื้อพริก พริก
พริกไปว่า
หมูในภาษาอังกฤษ
อืม โอ้
เว้ย
<laughs>
หูบอกหอมมากหูเลยยังไงแบบบอกไปโรงเรียน เรียนออนไลน์
อืม น้ำกับบกล่ะ อืม เติมน้ำใส่กัน เอา
ว่าแต่
เอาไม่ให้น้องวันใหม่ เอา
เอ๊ะแบบนี้
อ๋อ อ่ะน้องไม่ก็บอกเลย อ่ะเดี๋ยวขออยากใส่หน้าบนพี่น้อง อืม
เอ่อ bye
ซึ่งเทใส่หม้อหน่อย
ลงมา
อ่า ตอนนี้ก็ประมาณอ่า น้องไม่เป็น student ของของ อืม ละซุมือนี่ผู้ใดสอนน้องไหม เออกับคุณครูเนาะ teacher เอ่อ
มาเอาใส่เลยลูก
น้องไม่จะมาสอนภาษาอังกฤษเด้อ เดี๋ยวขอกินก่อน เอ่อจะสอนเด้อ เริ่มแรก
ไม่เร็ว
เอ่อ teacher ออกเสียงเป็นตัวที่เด้อพี่น้อง ที่ แล้วก็ cher teacher
อืม
อ่าเป็น teacher กะคือจังคณิตศาสตร์เป็นคุณครูนี่แหละ แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
เอากับแม่นล่ะเนาะสมัยตะกี้เด้ อืมอันนี้ teacher หรือเอิ่นว่าปลาปลา
<laughs> ปะปะ ปะปะละสิ
อืม อืม Um, Thailand. Um, nickname is Oh, thank you. Good, good.
ขอเจ้าหน่อย เฮ้ยยา
ที่ป๊าป๊า ลูกไปอะไร โอ้ยบางนี้ ตากหาเลยลืม จะลืมข้าว
เห็นอยู่นี่ แดดห้องก็ออก
โอ้ยนั่นเด้อ
แดดห้องก็ออก
แมน
อุ้ยดูปลาหมึกเอาลงไปตัว ตัวใหญ่ เอาเท่านี้ไม่กินไหมไม่กินก่อน
ไม่อะมันโหด
เอาไหม
เอิ่ม โนมามาอ้าว เพื่อนเลย
เปิดยัง
เออ what Oh no no what
ร้อนเลย
อยากกินรัสซี เอ่อ พริก good good um good good um good okay
อืม
อร่อยนะ
ใช่เอ่มเอ่ม
กี่โมง
เอ่ม Thailand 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 Thailand
อืม
เอ่มขอน้องไม่ขออนุญาตเว้า Thailand เด้ออังกฤษนี่น้องไม่สิบ่ได้กินหิว
ไม่เอาเอาเส้นไหม
เอ่อ oh yes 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 อ่า
นี่ไง
โอ้ good oh no no
เอาไงอ่ะ
เออ
อืมอืม
oh oh no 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 okay น้องแม่จะมากินหมูกัน
อืม
ที่น้องเอาไว้ว่า no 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 โอเค
ฮ้อนเนาะ
เพราะว่าแม่น้องไม่
ต้องมากินกับแม่
ตักเนื้อตักหมูมาให้หลายแห้ง
มากินเว้นมาผมต้องกินบ่ได้หรอก
โอ้ย
อู้แสบแสบแสบทั้งแสบทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศฮ้อนแบบ
ฮ้อน
แดดกัดซ่องๆมา
พี่น้องฮ้อนเนี่ย
อืม
ฮ้อนเตาอะอุ้ยจับไม่ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องที่เมื่อกี้น้องไม่จับไม่
เป็น
ลงไปจับนึกว่าไม่อยู่กับฮักเลือสันเฮ้ยสมซองออกนะเฮ้ยเฮ้ยจาน
โอ้เนาะ
อื
สมส้ม
ม No dog L No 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 no
สมออกมาเลยลูก
dog no
ไป
Oh yes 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 Bye Bye.
แซ่บอยู่พี่น้อง
อ้าว bye bye.
เอากุ้งไหมไหม
Oh, oh, no, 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 no.
โอ้
What?
ย
ความเด้อสมเด้อ
อืม
No, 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 no.
อืม เอาแล้วน้อง
จักเนี้ยมันนอนอาจจะเป็นบ่หอนเนาะ
นอนถ่าจอบอัน
เสีย
กิน
ของเศษอาหารยัง
แน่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 
Oh, oh, no, no.
เนี่ยเด็ก
อันนี้ก็น้องภาษาอังกฤษกำลังอันนี้
ได้ภาษาบท
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อังกฤษแสบกันเยี่ยมมีอู้เหงื่อของขาน
ร้อนเนาะ
บอกแล้วให้มัดผมขึ้นหอนไหมว้าว good good um อืมอืม yummy
พอไว้คำที่บอก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ลมมาอยู่ลมมาอยู่
อืม
แมงหนอไม่บ่มีเหือจักเม็ดเลยบ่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 กินสแปบกันเหงื่อบ่เสื้อนี่ก็เสือถูกเด้อเสื้อกับกางเกงนี่ถูกสองร้อยสิบบาทหนึ่ง
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลยฮ้อน
Oh yes.
ไปเรื่อยๆละบัน
No. Oh my god.
เอาเอาต้องเอาเนยมาแต้มน้องพี่วะเอาเนยมาแต้ม
Oh no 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 no
คือบ่ เอาเนยมาแต้มแต้มแต้มหอมเลยล่ะ
no no
อืมเดี๋ยวมันไหลลงไอ้เนี่ยไหลลงหม้อน้ำต้มผัก
no no. เฮ้ยอืมอืมปลาปลาเอ่อฮูมามา
เบ่ละบ่เนื้อเนื้อบักหลาย
Oh no ไม่แน่แน่
กิน
กินกินลูก
อืม
บอกพี่บอกน้องเข้ามากินน้ำเนี่ยมาเด้อครับเด้อมาเด้อขาวะเนี่ย
มาเด้อครับ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บแห้ง
บรรยากาศดีครับข้างหลัง
แม่นดูพี่น้อง
อืม
น้องไม่เว้าได้ทุกภาษา
ปกติมันฝนตกก็เลยได้กินอยู่ในในบ้าน
น้องไม่
บัดนี้อากาศดีก็เลยต้องไปกินข้างนอก
เป็นคนที่แบบว่าอืมเฮ็ดได้ทั้งเนื้อ แต่อันพับลิ้นก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้หมุนมือหมุนนิ้ว ว้าวผักกาด เออมันสิฮ้อนดูบ่ อืม ยามี่ เอิ่ม เอิ่ม
ว่าอย่างไร
ป้าป้า yes go ยอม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  เมื่อคำเมื่อกี้ก็คือว่า yes go ก็คือเอิ่มฮักเดอร์สารกินเร็วก็คือไปเร็ว แล้วก็ทำทานี่ก็คือฮักเดอร์สารกินเร็วยอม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  เอ่อ อืม อืม อืม
ลูกจะเอาผักแล้ว
อยากกินอ่ะ
เอาผักบ่อ่ะเอาเอาเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยขอ
อ่ะ
สุกยังแล้ว
สุกแล้ว
ยังบ่ทันสุกดอกมั้ง
No. Oh, oh my God.
สั่งแต่อันนี้ก็ดี
เอามันอีกละ อืม
บ่ค่อยจะเอาขามา
Oh, oh.
อืม ได้อยู่
Bye.
เอามา
บ่บ่เด้อ
เอามา เอา
อืม โอ้แม่หนองไม้ก็พอหนองไม้ยกอันนี้ ตาเติมน้ำซุป
โอ้ยแซ่บ
ขออนุญาตเบาไทยเลย ทำเบาภาษาอังกฤษนี่กินบ่ได้เพราะ มันค่าแต่ว่าว
หึ
ถ้าว่าภาษาอังกฤษกินไปนะมันค่าแต่ว่าวเดี๋ยวติดคอมันหลายภาษา
บ่ บู๊ยได้ ได้ภาษาหยังแหน่เด้อ
อันได้ภาษาอัน ญี่ปุ่นคำหนึ่งแล้วก็อังกฤษหลายคำแล้วก็
<laughs> ญี่ปุ่นก็ได้อีกบัด
แล้วก็จากนั้น
อืม
ได้ภาษาเกาหลีสองคำ
อืม
มาชิตะคือกินแสบแล้วก็จากนั้นอืม
อืม
อืมอันยองคาเซโยแปลว่าสวัสดีแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนี่ฮาวก็สบายดี
นี่หาวจีนบ่ หรือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แม่นบ่
แมน โอ้โอ้โอ้มามาเอ่อ no dog
อืมได้เลย
อืมเอาหมู เห็นบอฮักเดอร์สารตักมาหลายเกินเอาขึ้นไปเลย
เอาเลยเลยเอาไปหันละ
no
เอาเอา
หนูไม่บ่มักหมูอ่ะมันบ่แซ่บ มักแต่นี่ อืม อืม
อืม
อืม ยามี น้องไม่กินผักก็เริ่มจอยลงแล้วเด้อ บ่แม่หรอกพี่น้อง สิอ้วนล่ะ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวนี้น้องเอาใหม่บ่ มื้อนี้เป็นวันปล่อยผีประตูนรกกับสวรรค์นี่ยังเปิดอยู่
บ่
แม่น แต่เราไม่มากินหมูกระทะ น้องไม่มีเอิ่มตาอยู่แต่เป็นตาจริงคือ น้องไม่บ่บอกซื้อเพราะซื้อนี่มันเป็น บ่บอกหรอก
ได้ยินข่าวว่าสั่งลุงบ่
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าสั่งลุง
สั่งลุงใด
<laughs> หึ
ฮะ
ลุงหยังก็
ลุงใด
จักแล้ว
สั่งลุงใด
บ่ฮู้นำหนูเนาะ
มีแต่ลุงเหนียวน้องไม่บ่เคยสั่ง
<laughs>
ซื้อเฟรนช์ฟรายให้น้องไม่กินมื้อนั้น
อืม
แต่โดนๆพุ่น
บ่สั่งบ่
อืม
มีลุงที่สั่งมีบ่
อืม
บ่มีบ่ อืม
มีอยู่แต่อันนั้น เอ่อ มีลุงที่แบบว่าอืมที่แบบว่า โตแบบนี้กับโต แต่น้องไม่บ่เคยฮักที่ มีด อันนี้เป็นโตอีหยังไข่อีหยังแล้วก็ แล้วก็อืม
เอาผักอีกไหมลูก ผักบุ้งเอาไหม
น้องไม่สร้างที่คนผลิตมาก พีซีอีหยังบุ
อ๋อมันก็ล่ามไปเบิดแล้วจ้ะ
ตอนไปหมดบ่
เดี๋ยวเขาก็นำค่ะ
อืม
ได้มาดูจบจบจบใหญ่ใหญ่
อืม
จบจบจบ บ๊ายบาย หัวหาย <laughs> ตัดออกเด้อ
พอ
แซ่บเนาะ อร่อย
เส้นหยัง
ว่ามันอร่อยดี แล้วก็หมู
น้องไม่บ่มักหมูเด้อแบบว่าบ่มักแข็ง
สวัสดี
ฝากคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ลูก
ฝากคลิปนี้แล้วจ้ะคำน้องไม่เฮ็ดบาปเฮ็ดบุญอีหยังหรือน้องไม่ไปด่าผู้ใดด่าผู้ใดก็ขอขอโทษมากมาก
ฝากคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องขอบคุณที่รับชม
แบบว่าขอโทษแห้งๆเออแห้งๆเลย สองมือก็ได้
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับผม
เศร้าห้องเศร้าห้องเศร้าห้อง